สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ มื้อนี้ยายคำสิพามากินหมี่กะทิ <laughs> เป็นหยังคือกินค่ำกินมืดแท้บัดนี้ มันบ่แล้วงานค่ะเนาะ มันบ่แล้วงาน นี่คือเส้น มันขึ้นเยอะแท้นี่กินเบิดบ่นี่กินแล้วก็นอนนะทุกคนนะ อืม นี่ อันนี้เส้น อันนี้คือผัก ใส่เข้าไปให้หมด กินไม่หมด <laughs> กินไม่หมด กินไม่หมดเราก็ทิ้งสิเนาะ คุณอัวอะไร <laughs> คุณอัวอะไร โอ้ย กว่าจะได้กินค่ะ นี่คือน้ำหมี่กะทิของเรานะคะ กว่าสิได้กินค่ะ คุณผู้ชมจ๋า ยายคำกินข้าวบ่ค่อยตรงเวลาเลยเด้ แต่ก่อนน่ะ ตั้งแต่อันหลายปี หลายปีขึ้นหลัง ยายคำยังลางเทื่อนี่สามโมงยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยค่ะ ลูกค้ามาอย่างจังซี้ แต่ก่อนละงานหลายเนาะ แต่ก่อนเฮาก็เฮ็ดเอา เอาใจลูกค้านะ ลูกค้าก็หลายแม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวนี้ยายคำไม่สน <laughs> ยายคำบ่ค่อยสนแล้วค่ะเนาะ เขาเจ้าบ่ค่อยเห็นง้อลูกค้าแล้วค่ะ บ่ได้แม่นว่ารวยเด้ เฮาเมื่อย <laughs> เฮาเฒ่านะ เขาเจ้าก็สิเห็นเฮาเฒ่านำ เจ้าก็เลยบ่ บ่บังคับยายคำเพราะเท่าใดค่ะ อืม แต่ก่อนนี่หัน อุ้ยเนาะ ลูกค้าหันมากลุ่มนี้ออก กลุ่มนี้เข้า กลุ่มนี้ออก กลุ่มนี้เข้า บางทีหันเลิกโรงเรียนหันแหม เลิกโรงเรียนเลยเขาเจ้าก็มาเนาะค่ะเนาะ กว่าสิอั่น หลังคนกับเมื่อบ้านสะก่อนนะ เมื่อบ้านเลยก็พากันไปเอา เอาลูกเอาเต้ามาอีก โอ้ย วุ่นวายสายผงจักเด็กเล็กเด็กน้อยค่ะ เฮาก็อยากเฮ็ดกับข้าวอันบ่แหล้วเนาะ เฮาก็มีพ่อมีนั่นนะ ต้องเฮ็ดกับข้าว โอ้ย ยุ่งยากอีหลีได้ ลางเทื่ออันสองทุ่มเขาเจ้าก็ยังบ่เมื่อ เพื่อเฮาสิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อกินนะ โอ้ย ยายคำมัน จนอ่อนอากลากจนบอกว่าอย่ามาค่ำอย่ามามืดป่านนี้เด้อ พ่อข่อยก็เฒ่าหั้นนะ พ่อข่อยก็เฒ่า เขาเจ้าเพราะว่าบ่มีเวลาว่างหั้นนะ อักเด็กน้อยน้องนั้นฟันเฟือนได้มาเอาลูกเอาเต้ามาเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บบ่คุณผู้ชม โอ้ยเป็นตาแซ่บ เต็มจานปานนี้กินเบิดกับบ่แม่นละมั้งนี่ <laughs> อุ้ย ฝนก็ตกได้นี่ปอกแป๊กปอกแป๊กเป็นตานอนดีดีค่ะ เพิ่งสิอัดกาวแล้วได้นี่คำนะ ตัดอันเย็บเสื้อแล้ว เย็บเสื้อแล้วก็มาอัดกระโปรงโต <coughs> อัดกาวกระโปรงโต เพราะว่ากระโปรงมันเป็นตะยากค่ะนะคะ มื้ออื่นก็เพื่อสิมากิ้งใส่หัวสมองเติบหนึ่ง ผู้เจ้าเพิ่นก็นำมาอีกเลยเด้ เออ ยานบ่ทัน เพราะว่าเขาจะใส่วันจันทร์ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วเนาะ คงจะได้แต่ของแม่แหละ ของลูกคงไม่ทัน ไหนลองกินดูสิ ไม่ไม่ได้กินให้ดูเด้อค่ะเด้อ กินอยู่ข้างหลังกล้อง เพราะว่าสภาพสภาพของคนก็ไม่นั่นแล้ว ไม่น่าดูแล้ว <laughs> มันค่ำแล้วเนาะ อืม แซ่บ แซ่บอยู่ ยายคำบ่ค่อยมักเลย เป็นเส้นอันนี้ มันกินยากบ่แม่นยากดอก มันมันบ่คือข้าวปุ้นแหม ข้าวปุ้นมันสิไหลลุดๆเนาะ <laughs> อันนี้มันต้อง มันต้องเคี่ยวต้องย่ำนะแม่ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวคือกันยายคำนี่ซ่าซ่าค่ะ ซ่าอีหลี แต่สมัยยังน้อยเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสิเอาอันผักกะติ้วผักติ้วกับผักกะเม็กเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดอันผักกินกับอันนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ใส่ถั่วงอกแล้วก็โหระพา อืม โหระพา ถั่วงอก แล้วก็ผักกะหล่ำ เป็นผักเครื่องเคียง ธรรมดาทุกมื้อบ่กินข้าวแลง แต่มื้อนี้กิน กลัวมันจะเสีย <laughs> ให้มันไปเสียอยู่ในท้อง <laughs> คุณผู้ชม <laughs> ให้มันไปเสียในท้องเนาะค่ะเนาะ อืม อาจสิมีผักกะเม็กเนาะ บ่รู้เป็นหยังสงสัย ผักติ้วนะเพิ่นเอามากินแก้เลี่ยนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ผักติ้วมันสิส้มแม่นบ่ล่ะอันนี้มันมันนะมันมันแล้วก็มันจะหวานจักหน่อย แต่นี่ก็บ่หวานพอปานใดดอก เพิ่นก็เลยเอาอันผักติ้วมันส้มเนาะมากินแก้เลี่ยนเนาะค่ะเนาะแก้เลี่ยนแก้มันละมั้งเนาะ แล้วก็ผักกะเม็กฝาด <laughs> ของเครื่องเคียงมันน่ะ เป็นผักกะเม็กกับผักติ้ว แบตเตอรี่ก็จะหมด เพิ่นบ่มีพริกทอดให้เนาะ ธรรมดาเขาเจ้าสิทอดพริก พริกแห้งนะ กินกับ แซ่บ มามามากินด้วยกันคุณผู้ชม เยอะมาก อย่างเยอะเลย หมี่กะทิเห็นบ่ บางคนก็ชอบชอบ หมี่กะทิเนาะ กล้องยายคำไม่นั่นนะ กล้องบอกว่าอย่ามาใกล้ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากกินด้วย <laughs> บ่อยากกินน้ำดอกอย่ามาใกล้นะ เนาะค่ะเนาะ เอาซ้ำนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมจ๋า ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมหมี่กะทินำยายคำเด้อค่ะเด้อ อืม กล้องมันไม่นั่นอ่ะ ยาวเกิน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ